Hollywood Game Night Thailand Super Champ อาทิตย์นี้ ก๊วนนักร้องของงัดของดีมาโชว์เหล่าสตรีกันสุดฤทธิ์
ใบระเบิด หมวดของพวกคุณคือสิ่งที่ทำให้คนอ้าปาก
อุ้ยโอ้โหตายแล้วอุ้ยนี่ใบแล้วเหรอภาพมาเลยนะมาเลยนะ
ถ้าเป็นผมนะฮะอย่าว่าแต่อ้าปากเลยฮะต้องใช้คำว่ากระเสือกกระสน
และพบกับการแข่งขันแบบทีมเวิร์กที่เล่นไปเล่นมาดูท่าไม่ค่อย work ซะแล้ว
ตอบมาเป็นตับ พวกคุณจะได้พยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือทั้งหมด
ไปทำงานเดี๋ยวนี้นี่คือคำ
สั่ง
ถูก
สายันสัญญา คำสั่ง
สั่งเฉย
ๆสั่ง
คำสั่งเหรอ ที่ไอ้หอมพูดเมื่อกี้นี่สอดแล้ว
ใส่
ถูกต้อง
ถูก
เอาผมดิครับแม่
ไล่ไปสิ
เร็วๆสายันสัญญาสั่งสองสาวสวยสปา
แล้วก็
สอดสอดสอด
ใส่ไม่ได้สอดใส่อะไร
ห้าพร้อมกันใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนนี้ 20:35 น.ทางโมโน 29